ออกกำลังกายเหรอ
เดินออกกำลังกายเหรอครับผม
จ้า
เดินออกกำลังกาย
จ้า
เดินออกกำลังกาย
จ้า
ออกกำลังกาย
อันที่แรกฉันเดินทางพุ่นแล้วมีผู้หนึงบอกว่า เจ้าต้องไปทางพี่มันจังเห็นรถน่ะมาจังมาทางพุ่นว่าซั่นมาถือ
ถูกต้อง
ถือบ่ค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะตั้งแต่ก็ขอบคุณหลายๆนะหัวหน้า
ครับผม
อยากถามเพิ่นอยู่ตรง
แม่แน่คือผมไปเดินอยู่ในที่ว่าการ เดินทางเนี้ยถูกต้องแล้วครับ เพราะว่ารถจะได้เห็น
โอ้ยตกใจดิย่านว่ามันมีความผิดอิหยังเนาะเพิ่นจิ
บอเห็นตำรวจอย่าไปตกใจกลัว
<laughs>
ไม่ได้ไม่ใช่จะจับทุกราย
<laughs>
มาบางทีมาทักทายให้รู้จักว่าอะไรคืออะไรอย่างนี้แม่
จ้ะ ขอบคุณหลายๆ
ดีแล้วครับแม่ ใส่เสื้อให้สีสดใสเข้าไว้
<laughs>
เพราะว่ารถจะได้เห็น
จ้า
ครับ แต่ถ้ามันมืดแล้ว
ฉันฉันไปฮอดโรงสีข้าวฉันก็กลับดอกกลับบ้านฉันก็อยู่นี่ก็ได้สามสิบนาทีพอดี
ครับแต่ถ้ามันมืดแล้ว แม่ไม่ต้องเดินเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สวดอิติปิโสได้ฮอดนี่นับไป
อ๋อ
วายุค่ะ
ภาวนาไปนำ
ค่ะ
ได้ทั้งออกกำลังกาย
ขอบคุณหลายๆก็ว่านะ <laughs> ที่คำค่ะ
ครับผมครับผม ครับครับมันสิคำมันสิคำผมไปออกกำลังกาย
ถ้าเป็นพาไปนะ
ออกกำลังกายว่ากันคนที่ไหนเนี่ยตำรวจตำรวจคนที่ไหนเนี่ยออกกำลังกาย
คนสุรินทร์ กำลังกาย
พี่เลยมาพูดดักขวัญผมพี่แย่งบทผมดิ